เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Eye the Horror Game กับผมแคสเกมไปเรื่อย แล้วเรามาอยู่ในด่านโรงพยาบาลกับผีชาลีในโหมดปานกลาง ขอเล่นปานกลางไปก่อนแล้วกันโหมดยากกับฝันร้ายเอาไว้ที่หลังนะ โรงพยาบาลกับผีชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โรงพยาบาลนี่ค่อนข้างกว้างนะทุกคน การที่เราจะหาจุดหนีผีเนี่ยมันค่อนข้างยากนะทุกคน เพราะว่าห้องมันค่อนข้างน้อยนะ มันไม่เหมือนด่านพฤหัสนะทุกคน ด่านพฤหัสมันยากตรงที่อ่าอะไรนะ ชั้นใต้ดิน เพราะว่าชั้นใต้ดินเนี่ย มันมีห้องหลบผีได้แค่สองห้องเท่านั้นนะ เออ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าด่านชาลีมันจะยากอย่างที่เราคิดหรือเปล่า แล้วถุงเงินมันไม่มีให้เราเลยหรือไงเนี่ยลืมไปว่าห้องนี้มันมีห้องน้ำด้วยนี่หว่า ไหนดูสิในชักโครกเอ้ารอบนี้ไม่มีไม่มีใครเอาเงินมาทิ้งในชักโครกเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคน ถ้าเราไม่เห็นเงิน เดี๋ยวเรากินยาซดยาก่อนนะ เราซดยาก่อนแล้วก็ยายาแดงเราได้อะไรวะเนี่ย นั่นสิ เราได้วิ่งเร็วทุกคน อุ้ยเอาไว้วิ่งหนีผีได้เลยนะเนี่ย เอาละทุกคน มา โอเค ในที่สุดก็เจอถุงเงินกับเขาสักทีนะ แม่ คิดว่าจะไม่เจอซะแล้ว โอเค ถ้าไม่เจอเลยนี่มันจะดวงแย่แค่ไหนเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันก็นานอยู่นะเนี่ยเสียเลยสิบเจ็ดวินาที วิ่งวิ่ง speedrun speedrun <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปสำรวจชั้นสองเลย ชั้นสองมันมีห้องห้องหลบผีค่อนข้างเยอะนะทุกคน โอเคโอ้โหมีแต่ยา เฮ้ยนี่ไงถุงเงินโอ้โหเฮ้ยแต่ด่านนี้ก็หาถุงเงินค่อนข้างยากเลยนะเฮ้ยผมชอบวิ่งเร็วอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรวะแดงกับเขียวใช่ไหมใช่ไหมผมมัวตัวไปละไม่ใช่ละอันนี้ได้หายตัวเออ ลืมแล้วโอ้โหความจำเรามันสั้นขนาดนั้นเลยเหรอเก็บอายก่อนโอ้อายหายากเหมือนกันนะเนี่ยอีกสิบถุงเท่านั้นทุกคน แป๊บเดียวทุกคน อุ้ยอยากได้น้ำยา speedrun <laughs> น้ำยา speedrun โอ้โหติดมากนะวิ่งเร็วโอ้โหผีนี่น่าจะวิ่งตามไม่ทันนะ ถ้าเกิดเล่นในระดับยากกับฝันร้ายน่าจะตามทันอยู่มั้งถ้าเกิดเรากินยานั้นนะ ผีน่าจะตามทันนะทุกคนแต่หมด หมดง่ายๆแบบนี้ผีมันตามไม่ทันหรอกนะ โอเค ตอนนี้เหมือนน้ำยาหายตัวผมใกล้หมดแล้วเดี๋ยวขอซดยาแดงเลยเตรียมตัวซดยาแดง ซดยาแดงเวียนหัว โอ้โหพอเวียนหัวแล้วมันเดินช้าด้วยนะทุกคนโอเคแล้วเราก็ได้หายตัวมาด้วย นี่แหละหายตัวมันโคตรมีมันโคตรสำคัญเลยกับการ อ่ากับการที่เราออกมาสำรวจเนี่ยผีมันจะมองไม่เห็นเราค่อนข้างดีนะทุกคนตอนผมยังไม่ได้ใช้อายเลยเนี่ย โหเดินตรงๆแบบนี้เลยนะผมแบบอุ่นใจไงเพราะว่ามันอย่างน้อยมันมียานี่ไงเรียกว่าอะไรนะยาหายตัว ผมก็เลยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะถ้าไม่มียายาหายตัวก็น่าจะใช้อายอยู่หรอก โอเคแต่ว่าอายในด่านนี้มันค่อนข้างหายากว่ะไม่เหมือน ด่านคฤหาสน์นะคฤหาสน์นี่แบบโอ้โหแป๊บเดียวนี่เก็บฉ่ำเลยนะสำหรับอายเนี่ย ยาเก็บไว้ก่อนนะครับมีประโยชน์ ตอนที่น้ำยาหายตัวมันหมดนั่นเองนะเอ้ยห้าถุงเท่านั้นทุกคน มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเก็บอายเก็บอาย โอ้ อายเก็บอายไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มีหกอันอยู่เลยนี่ค่อนข้างน้อยนะอุ้ยอันนี้อันที่เจ็ดละเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน ซดยาแดงเลย ยาแดงเหรอเดี๋ยวหายาเขียวก่อนโอ้เวียนหัว เวียนหัวอย่างทรมานโอ้ เวียนหัวจังเลยเหมือนผมจะหลงทางแล้วสินะ ไม่ใช่ดิมันจะมีห้องเก็บศพอยู่ไม่ใช่เหรอ ห้องเก็บศพใช่ใช่มันจะมีห้องเก็บศพอยู่ แบบนึงนะทุกคน <laughs> ผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งจริงต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ไหนว่าห้องเก็บศพนี่ไง ห้องเก็บศพ ได้มาละอีกสองถุงเท่านั้นทุกคน เอาจริงดิห้องตั้งใหญ่ มีมีสักถุงสองถุงก็ยังดีนะเพื่อน ไม่มีอะไรทุกคนเราต้องแข่งกับเวลาละ โหแย่จุงอุ้ยเจอแล้วเนี่ยทุกคนครบละ ไปไปจบเกมกันดีกว่า ไปกันดีกว่า หวังว่าไอ้นัทจะไม่หลงทางนะครับ อือหือ ผมจะหลงทางไหมเนี่ย โอเค ชั้นใต้ดินนี่มันค่อนข้างปวดหัวเลยทีเดียวนะ ห้องหนีผีก็ไม่ค่อยจะมีด้วยประเด็นอะ แล้วประเด็นคืออ้าวน้ำยานี่หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราขึ้นไปได้นะ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆนะทุกคนพอดีว่าผม ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกบ้านนะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค ไป เราไปจบเกมกันเลย เยี่ยมเลย โอเค ผ่านแล้ว เยี่ยม โอ้โห สรุปว่าเกมนี้ไม่ได้ใช้อายเลยนะ เล่นไปเวลา ห้า นาทีกว่า ค่อนข้างจบไวเลยทีเดียวทำไมเหรียญเราได้น้อยเลยยี่สิบเหรียญเองเหรอวะเนี่ย คือแบบว่าเล่นด่านโรงพยาบาลกับผีชาลี แต่มันจบไวเกินไป ผีก็ไม่ได้เจอ อายก็ไม่ได้ใช้ คือแบบผมก็ไม่คิดว่ามันจะจบไวขนาดนี้ คือผีมันไม่โผล่มาให้ผมเห็นเลยอ่ะ คือแบบผมคิดว่านะด่านพฤหัสอ่ะน่าจะง่ายสุดแล้วอ่ะ กลายเป็นด่านชาลีง่ายกว่าซะงั้น What the fuck โอเค ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ